สวัสดีครับ จากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้าน The Fortune สุวรรณภูมินะครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับที่รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหน้าบ้านและก็หลังบ้าน โดยที่หน้าบ้านกับหลังบ้านนี่นะครับเป็นงานที่ลงเสาเข็มเป็น micropile ทั้งหมดเลยเพราะลูกค้าครับต้องการความชัวร์นะครับว่าพื้นนะครับจะไม่ทรุดแบบของเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครนะครับที่กำลังเจอปัญหาพื้นทรุดหนักๆนะครับผมแนะนำเลยว่าลงเสาเข็ม micropile จบที่สุดมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าหน้างานหน้าบ้านเป็นแบบไหนกันบ้าง นี่ครับเป็นหน้างานหน้าบ้านนะครับก็คือหลังนี้ครับลงไปเสาเข็ม micropile ทั้งหมดเลยทำ footing คาเหล็กพื้นแล้วปรับพื้นเทพื้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูกระเบื้อง ส่วนหลังคาหน้าบ้านเนี่ยก็เป็นหลังคาสไตล์ modern ไซส์ XL นะก็เป็นเสาแผงด้วยแล้วก็มีเสาเดี่ยวตั้งในด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะแยกโครงจากตัวหลังคาออกมาจากตัวบ้านนะก็เป็นการตั้งเสาแบบสี่มุมแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครนะครับมีการลงเสาเข็ม micropile อยู่แล้วแล้วไม่อยากได้เสาภายในนะครับเพราะกลัวเกะกะอย่างเงี้ยก็สามารถเอาเสาภายในออกได้นะครับเพราะว่าพื้นเนี่ยเรารับด้วยเสาเข็ม micropile เนี่ยเพราะฉะนั้นนะมันสบายๆอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดนะก็จะมีเรื่องของเสาแผงนี่แหละที่มันแตกต่างหน่อยนึงนะก็คือ เสาแผงเนี่ยก็จะเป็นเสาแผงตามปกติที่ทำทั่วไปนะครับแล้วก็เรื่องของบัวเนี่ยที่ทำเพิ่มเข้ามาประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของข้างในแผงเนี่ยก็สามารถดีไซน์ได้นะอย่างปกติเราจะทำประมาณสัก5เส้นนะครับอยากจะลดเหลือ4เส้นก็ได้จะขั้นกลางล่างก็ได้ขั้นบนขั้นล่างเนี่ยก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวผมดูเห็นไหมอันนี้คือไม่ได้ขั้นนะ นี่คือไม่ได้ขั้นนะก็สามารถเลือกได้เลยหรือว่าชอบแบบไหนนะครับเราสามารถทำให้ตามได้หมดเลยขอให้คุณบอกนั้นเองนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูในบ้านครับว่าหลังบ้านเราทำอะไรบ้าง โอเคครับเวลาต่อเติมบ้านทาวน์โฮมเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของทางเข้าเนี่ยแค่ทางเดียวถูกไหมเราก็จะมีการปูในเรื่องของ blue sheet ให้ลูกค้าแบบนี้นะครับทั้งหมดเลยเพื่อป้องกันความเสียหายของพื้นกระเบื้อง ส่วนนี้ครับมีการรื้อประตูออกนะครับแล้วก็จะใส่เรื่องของประตูกระจกตัวใหม่เข้าไปแบบนี้นะครับก็ถ้าบ้านไหนนะครับที่อยากใส่ประตูกระจกแบบนี้นะก็ต้องเป็นบ้านที่มีเรื่องของการก่อผนังนะเป็นอิฐถ้าเป็น precast เนี่ยเราจะทำไม่ได้นะเพราะว่าเราไปตัดโครงสร้างไม่ได้เพราะมันเป็นผนังหล่อสำเร็จมาแล้วก็มาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้นะครับโอเคครับมาดูในส่วนของงานห้องครัวนะครับหน้างานนี้ครับเป็นงานห้องครัวนะครับที่ก่อผนังเต็มทุกด้านนะก็คือจะมีฝั่งนี้เราก่อใหม่ ฝั่งนี้ก่อใหม่ แล้วก็ฝั่งนู้นเราก่อใหม่นะครับจะก่อใหม่ทั้งหมด 3 ด้านแบบนี้ แต่ปกติทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โซนใช่ไหมเป็นห้องครัว แล้วก็กั้นครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นประตูแล้วก็ออกไปซักล้าง ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หมดเลยว่าคุณอยากได้แบบไหน เพราะว่าทางเราอะอย่างที่บอกไปทุกคลิปนะก็คือเน้นการ custom ให้ลูกค้าได้ใช้ผลประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอให้บอกเท่านั้นเองทำให้ได้หมดเลยครับตรงนั้นนะที่สัดส่วนจริงๆมันควรจะต้องเป็นโซนซักล้างใช่ไหมแต่ลูกค้าก่อเพิ่มก็ปูกระเบื้องผนังให้แล้วก็ปูกระเบื้องผนังให้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นค่าบริการส่วนต่างไปอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่บอกครับเราสามารถ custom ให้ได้หมดเลยว่าคุณอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์รูปทรงตัว L นะก็คือจะมีบานตัวหนึ่งครับสำหรับเรื่องของเตาแก๊สตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นช่องเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจาน ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่หลาย ๆ คนอาจจะได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ขนาดหลังบ้านด้วย สมมุติว่าคุณนะครับมีพื้นที่ขนาดหลังบ้านออกมาประมาณ2เมตรใช่ไหมก่อผนัง10เซนมันจะเหลือประมาณเมตร90ใช่ไหมรวมเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยก็สามารถทำตรงนี้ได้ให้มันเต็มระยะได้ แต่ทีเนี้ยหน้างานหลังเนี้ยมันมีพื้นที่ที่แคบนะครับแล้วก็มาติดในส่วนของเรื่องช่องชาร์จตรงนี้ด้วยที่เราก่อใหม่ผมลืมบอกไปช่องชาร์จตรงนี้ที่ก่อใหม่เพราะว่าของเก่าเนี่ยนะครับมันเกิดจากการทรุดตัวแล้วก็แตกทั้งหมดเลยตรงนี้แล้วก็ทำให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็เรื่องของเคาน์เตอร์เนี่ยออกมาปุ๊บมันก็สิ้นสุดได้ประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเราจะวางเรื่องของเตาที่มันเป็นเตาฝังหรือเตาวางเนี่ยมันก็จะติดกันถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับแต่ละหน้างานด้วยว่าหน้างานนั้นมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของกระเบื้องเคาน์เตอร์ทั้งหมดที่คุณเห็นกระเบื้องผนังหรือว่ากระเบื้องพื้นแบบนี้เห็นไหม ทางเนี้ยทั้งหมดเนี้ยครับเรามีออกให้กล่องละ200 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะมีโปรโมชั่นที่ออกให้กล่องละ250 บาทอยู่แต่ไม่มั่นใจว่าโปรโมชั่นจะออกมาตอนไหนถ้าใครสนใจนะก็สามารถติดตามในเพจได้นะครับเดี๋ยวจะมีประกาศเรื่องโปรโมชั่นกระเบื้องออกมาให้ด้วยโอเคครับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูโซนซักล้างกันดีกว่านะครับ โซนซักล้างเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนที่เกาะผนังเต็มใช่ไหมจะไม่ได้มีเรื่องของรั้วระแนงอะไรประมาณนี้เพราะว่าลูกค้าน่าจะกังวลเรื่องของน้ำครับที่อาจจะเข้ามาทางรั้วระแนงได้และเขาไม่อยากให้มันแฉะอะไรขนาดนั้นเขาเลยตัดสินใจนะครับที่จะก่อผนังเต็มทั้งหมดเลยตรงนี้ครับก็เป็นส่วนที่เราแบ่งโซนไว้ให้ลูกค้านะหลุมๆบ่อๆอย่างนี้เราก็ทำได้นะครับก็เป็นส่วนที่ลูกค้าจะไว้ซักล้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับหน้างานหลังนี้นะครับบ้านทาวน์โฮมที่ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านก็จะมีประมาณนี้อีกไม่นานครับผมคิดว่าหลังนี้ก็น่าพร้อมจบส่งงานแล้วและสำหรับใครนะครับที่กำลังติดตามหลังนี้อยู่นะเดี๋ยวรอหน้างานเสร็จผมจะมาถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวไปหน้างานต่อไปกันครับ let's go
ครับแล้วตอนนี้นะครับก็กลับมาถึงออฟฟิศแล้วครับขอโทษด้วยนะครับที่อีกหน้างานไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับเรื่องของแสงเรื่องของฟ้าฝนอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่เป็นใจเท่าไหร่วันนี้ก็เลยถ่ายได้แค่คลิปเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเองผมบอกเลยนะครับว่าถ้าต่อเติมกับทางบริษัทเราเนี่ยจบแน่นอนไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามช่างจะโกงช่างจะทิ้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เรารับจบให้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นครับอุ่นใจเลยครับถ้าคุณต่อเติมบริษัทเพราะฉะนั้นฝากด้วยครับ DMT ครับ let's go.